อาป้ารู้ไหมว่าจังมืดแบบนี้ใช่ไหมหนูหลับตาไว้
ไม่ฮันน่าตาเหลือกไม่ได้หลับตานะตาอย่างเงี้ยเดี๋ยวป๊าป๊าไปสโลว์ให้
บ้านอะไรไปไหน
อะไร
เราจะไปไหน
วาวานาวา
ไปสไลเดอร์คิดว่าเราลงแน่นอนใช่ไหมเราลงแน่นอน
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่วาวานาวา
โอเคได้ถ้าดูคิดว่าลงแน่นอนป๊าก็คิดว่าลงแน่นอน
มันจะไม่มืดเลยสว่างเลย
จำไหม ไอคนเนี้ยมันไหวหรือเปล่าไอคนเนี้ย
ไหวครับผม
อ๋อไป เธอไปกับเตอร์ด้วยแล้วเธอก็ดูเตอร์ ไป <laughs> ท่านี้คืออะไรโดนแน่นะโดนแน่
อันสุดท้ายมันก็จะ
เราเล่นอันสีส้มนี้ก่อนไหมอันนี้น่าจะแบบกำลังดี
อันสุดท้ายก็จะตก
ฮะ แล้วอาจะไหวเหรอลูกอาไม่น่าไหวนะเอาจริงๆอ่ะ ฮะ <laughs> เธอถ้าลูกลงเธอก็ต้องลง ใช่ไหมถ้าฮันน่าลงพวกเราทุกคนก็ต้องลงอยู่ที่ฮันน่าคนเดียว
อะไรก็ต้องไปจับมือนะแจ๊ค
อันนี้อ่ะโอ้โห
กูยังกลัวเลย
ฮะ บ้าบอ บ้าบอ
ไปอีกอันนึงที่นี่เราต้อง อ๋อห่วงยางอยู่ฝั่งโน้นด้วย เอาลอง อันนี้ที่เสียวๆอ่ะ
เหรอ
เอออันนี้แหละที่แบบนรก
เดี๋ยวกูต้องไปทำภาพให้ viewer กูก่อน
จับหนึ่งเลยนะ
ไปดูอีกอันนึงไง
ลองอันเบาๆมันจะเล่นอันนี้เหรอเอาจริงๆไหวใช่ไหม
เอาใหม่
ไหว
ที่บอกว่าจะเล่นอ่ะคืออันนี้ใช่ไหมครับ ถ้าใช่อันนี้ก็ไป
เหลืองน้ำเงินใช่ไหม
อ่ะไปมาลงทีละเท่าไหร่ลงทีละสี่เหรอ
ทีละสี่
เอาไป
มันถ้าน้ำหนักไม่เกิน200หรือ300อันนี้แหละ
โอ้ยเหี้ยเราแม่งเกินก็แย่แล้ว 300 กิโล
แต่ว่าต้องจับแน่นๆนะห้ามปล่อยมือเด็ดขาดมันจะมีแค่สองสามที่น่ากลัว
อ่า
เดี๋ยวชิวๆ
โอเคโอ้
ไหลยาว
ยพระเจ้าช่วยมันจะได้เหรอเริ่มจะกลัวแล้วเนี่ยชักจะเสียวแล้วนะ
ๆเริ่มจากจุดวัดใจแรกก่อนเดินขึ้นบันไดไอ้เหี้ย กูไม่อยากไปเพราะอย่างนี้เลย
จับแล้วจับแล้วจับแล้วนะ อ่ะโอ้มันมีสองอันนี่ abyss กับมุมแรง
ใช่มีสองอย่างแต่ว่าอันนี้มันต้อง147เซนความสูงอ่ะเอ็นมีพวกนี้ไม่ได้
อ๋อ แปลว่าอันนั้นจะโหดกว่าอีก
ได้120ไม่เพราะถ้าเขาบอกว่า
โอ้โห
เนี่ยจุดวัดใจคือตรงนี้มันขึ้นไปสุดเนี่ยแล้วมันลง
ฮานา
ไอ้ที่มันโหด
มันต้องนั่งใช้ห่วงยาง นั่ง นั่งเหรอ นั่งเหรอ แล้วตัวมันจะไหล
เราก็ต้องจับไปไง
จับอะไร
เขาจะมีที่ให้จับ
แต่ว่าไม่เอาจริงเลยอ่ะ
ได้ เอาใจหนูไว้นะเขาก็ไปกันสองคน เอาไงเอาไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โห ไปลงกับ
<laughs> เออเออเออ เออ
ใจหายไหม
หายไปเลย เกาะลาไว้ฮะนะดีมาก ถึงแล้ว โอ้โห ได้เรื่องสนุกแน่ โอเค ว้า
เลื่อนไม่ได้
เอาไงพูดอะไรกับครั้งสุดท้ายกับกล้องหน่อยไหม มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ เท่าไหร่อ่ะคือน้ำหนักเท่าไหร่อุ้ย
เขาต้อง
นี่น่าจะ300กว่าเด้อ
เขาต้อง
เท่าไหร่เหรอ454
200ถึง454อย่าน้อยกว่านี้ เพราะว่าจังหวะที่มัน turn ขึ้นไปอ่ะ
เออมันจะ
ถ้ามันเบาอ่ะ มันจะ
เออมันจะหงาย
ลอยลงมามันจะหงายออกมา
เฉ ฮันนา
ทำไมต้องนั่งชิดหนูนะ
ใช่ว่าจะก่อนไว้อย่างงี้โอเค
ตอนนั้นหนูบอกป๊าป๊าว่าป๊าป๊าหนูอยากลงเลย
หายใจ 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 inhale
แต่ตรงนี้ไม่เป็นอะไรฮันน่า
exhale
อ่ะดูนะแล้วจับอย่างนั้นนะครับนั่นแหละ จับอย่างนั้น
เห็นไหมมันจะมีที่จับเห็นไหมคะเห็นไหม
สองด้าน จับแชร์กับป๊าป๊าได้เลยจับด้วยกันได้เลยอันเดียวกัน
จับแน่นๆเลยนะห้ามปล่อยเลยนะ
อ่า
แล้วเราขาเราจะสอดกันเดี๋ยวโอเค
แต่ห้ามปล่อย
ใช่อย่าปล่อย ขาจะสอดกันไว้
อานามันยากไหมมันยากไหมนี่มันยากไหม
ยากก็ยากยังไม่ยาก อ๋อ จ้ะจ้ะ ลงถึงร้องจะร้องทุกทีเลย
แล้วก็ขึ้นมา
ขึ้นมาเล่นต่อ
ใจสู้นะเนี่ย
โค้ดแบบ
อันนาเนี่ย โอ้ my god บ๊ายบายไซโยนาระ
Alright.
Good to go.
โอเคมันน้ำมา เดี๋ยวมึงกับกูนั่งตรงข้ามแล้วก็เด็กก็นั่งตรงข้ามมันจะได้ balance
เออ ได้ ได้ได้เลย
สลับพื้น
ถอดหมวกค่ะ
อ๋อใช่พาลืม
ใส่แว่นตาไหม
ไม่จะใส่ทำไมเล่า
ใส่แว่นตาไหม
ไม่ใส่
แขวนคอไว้
You said ready already.
เย้
มาแล้วเวลาแห่งความจริง
ไปเลย
True moment
ครับผม
moment of truth
เกิดอะไร
<laughs>
ได้ครับ
ไปไหนฮะเอาไป โอ้โห
ได้ครับ
โอเค
กระตุก
นี้ไม่ต้องละสองรอบแล้ว
โอเค
ดีเขาเช็ค safety ดี
เออ
make sure
โอเค
อันนานั่งนี่อันนานั่งนู่นนานิกนั่งนู่น
อันนี้นั่งโน้นโอเค
โอเค
อันน่ะ
ไหนอะ
ฮันน่าไป
ข้างเพื่อนนะ
นั่งตรง
กรอบงี้
นั่งตรงข้ามลูกนั่งตรงข้ามพี่อันนาเดี๋ยว
ใช่ไหมหนูนั่งตรงนี้เหรอ นั่งไม่สอบ
จับอย่างนี้ลูก
จับแบบนี้
โอเค
จับเลยนะจับไม่ต้อง
โอเคนั่งตรงข้ามกัน
เอาขามาเลยแท็ก
อันนา
มา
เหยียบไปตรงไหนลูก
เดี๋ยวหนูขอตั้งสติไว้
นั่งให้ตรงข้ามกันไว้โอเค
แต่
ฮันน่าจับนี่ลูก
โอเค
นี่ใช่แล้วอย่างนั้น
เดี๋ยว
โอเค
เอาไปเอาเท้ากลับไป
โอเคเอาเลยไปเลย
ป๊าป๊าจับหน่อย
ครับป๊าป๊าจับอยู่
บ๊ายบาย see you
บา
บาย
ย
ฮันน่าต้องร้อง
เอาละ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 
รอแล้ว รอแล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ตอนหนูอยู่ตรงนั้นใช่ไหมหนูหลับตาเลย ตอนนั้นอยู่ตรงนั้นใช่ไหมหนูหลับตาไว้ก็เลยไม่ได้
มาช่วย โอ้ยเหน็บกินเลยอ่ะ
เด็บกินมือ
ขอบคุณครับ
เด็บกินมือ
เอ้ย
สนุก
อ่ะ
สนุก
สนุกเหรอโอ้ยเหน็บกินนะ
เด็บกินมือ
ไปทางนี้ทางนี้
อยากไปอีกอยาก
ไอ้ขาตึง
อยากไปอีก
ขาตึงเลย
มีจังหวะที่มันลอยนิดนึงอะไอ้เหี้ยเบาเกินนะ
อยากไปอีกนึกว่ามันจะน่ากลัวกว่านี้นะ
ไอ้ยา
ไม่รู้ว่าแต่อยากไปอีก
ไอ้ยา ยังไงนะคะมันนึกว่าจะลองเชิญคันนึกว่าจะน่ากลัวกันนี้เหรอคะ
อยากไปอีก อยากไปอีกแต่เหน็บกินมือ ได้กันนะที
ใจเย็นไปขอพักจะอ้วกแล้วลูก
ถ้าน้าแจ็คอ้วกในนั้นคิดดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นลูกฮะ
ขอพักก่อนนะ
ไปพักก่อนพักก่อน ต้องดู
อาลู
ฮานาพูดอะไรหน่อยไหมเป็นไงมันรู้สึกไง
มันสนุกอยากลองอีกสัก300 ครั้งล้าน
โอ้โห
มันน่าสนุก
กูพูดได้คำเดียวว่าเดี๋ยวดูในกล้องตาม
สนุกว่าแต่ที่ตรงนี้ คือตอนแรกหนูทำตาเหลือกเพราะว่าหนูไม่กล้ามอง
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหม
บอกว่าป๊าอยากลงแล้ว
<laughs>
ที่จังลั่นกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
เออ เอาแล้วไงไม่มีใครเคยเล่นเลยด้วยเอาแล้ว
ไม่ค่อยมีใครอันนี้หรอ
โอ้ my god
แล้วสีชมพู
ป๊าป๊าว่าไม่มีอะไรเกินอันที่เราเล่นแล้วแหละลูก
แล้วสีชมพูแล้วสูง
ก็พอเนี่ย4 คน ทางนี้ครับต่อแถว
อ๋อมา สี่หรือสอง
เราต้องสี่
เหรอเอามา
หรือจะเอาอย่างสอง
ได้หมดเลย
ถ้าเอาอย่างสองคนก็ได้ป่ะ
ไป
แล้วมันเป็นยังไง
นี่ไงก็แบบอันนี้ไง
ทำไมมันน่ากลัว
ไปเข้าไปก่อน ไป ไปหันหน้ามา come on แจ็คกี้ยูเทิร์นไป ไปไปไปนำนำนำ
มันจะไหวเหรอเนี่ย
<laughs> อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ Free Fall โอ้โหชื่อก็ Aqua Loop โอเค เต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 
น่าแจ๊ทำไมมันดูว่าแล้วมันน่ากลัวไหนแล้วแจ๊บอกว่ามันไม่น่ากลัว
<laughs>
แล้วแจ๊อันนี้น่ากลัวกว่าหรืออันที่เมื่อกี้เราไปเล่นน่ากลัว
โอ้เมื่อกี้น่ากลัวกว่าเยอะอันนี้ธรรมดาสไลเดอร์ธรรมดา พักกับดังลูก
แฮงเยอะอ่ะ ไอ้
นั่นไงที่น่ากลัว สีชมพูสุด
ไอ้
ป้าเจ้าสีชมพูสุดเลย
โอ้โห
ป้ามองธรรมดามากเลยไหนอ่ะ
ฮะ
ธรรมดามากป้า
ธรรมดามาก อ่ะ
หนูกลัว
กลัวอะไรเหรอนะคนเก่งอยู่แล้ว เดินเดินเดิน เดิน อะไรคือ
นี่ชื่ออุปกรณ์นี้คืออะไร เนี่ยหันมา
หันหน้าเข้าไปก่อน ระวังครับระวัง
พี่นาไปก่อนได้ไหม
โอ้โห ไอ้สีชมพูนี่แบบอื้อหือ อันนี้โหด
หนูไม่ลงได้ไหมอ่ะ
ไม่มันคนละอันเราไม่ได้เล่นอันนี้
แค่รูปเดียวเองอ่ะตอนนั้นไม่มีแค่คือลงต่อเดียวใช่ไหม
ใช่ ไปเดิน
สองรอบ
เส้น ไม่ได้นี่ไปเอาไปนะรอเล่น ไปไม่มีอะไรหรอกลูกอันเมื่อกี้น่ากลัวสุดแล้วที่เราเล่นไปแล้วอ่ะ ไปไป เราควรจะต้องนั่งยังไงนะครับ เอาขาขึ้นมาโอเค ปึ้ม โอเค
ไม่หนูยังไม่พร้อม
ยกขา อ่ะ
มานั่งบนนี้เลยมานั่งบนนี้ มานั่งก่อนยังไม่ปล่อย
ยังไม่ปล่อยนะ ไป เราไปนั่งแบบเมื่อกี้อัน นะ ขึ้นไป เออ อย่างเงี้ยแหละ อีกนิดนึงอีกนิดนึง พี่ก็จับไว้พี่ก็จับไว้ ฮะ ไม่เอานะ โอเคไม่เอาไม่เอาไป โทษครับ เดี๋ยวนี้ปล่อยลงไปเปล่าเลยใช่ไหมครับ ไป ได้ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เล่นไม่เป็นไรมา ไป เนี่ยเขาก็ไม่เล่นเหมือนกันเห็นไหมเขาก็กลับเหมือนกัน ไม่มีอะไรเล่นไหวก็ไหวแล้วไม่ไหวก็ไม่ไหว ไป จับราวนะระวังนะเดินลงมันจะลื่นนะคะ ไป ชิบ ชิบ จะเราไปตามเนี้ยเหรอฮะ ไป ตึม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  ตึมตึม ไปทางนี้ this way no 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 ไปทางนี้ไปทางนี้ ไม่เขาห้ามสวนนั่นลงมาแล้วก็ต้องไปเรื่อยๆเดี๋ยวขึ้นอันหน้าขึ้นอันหน้า ไปต้องไปอันนี้ครับจะขี่หลังเหรออ๋อ มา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  อ่า จะไม่ได้น้ำแล้ว ไปขึ้นข้างหน้าไปขึ้นข้างหน้า มาแล้วมาแล้ว
อาป้ารู้ไหมว่าจังมืดแบบนี้ใช่ไหมหนูหลับตาไว้
ไม่ฮันน่าตาเหลือกไม่ได้หลับตานะตาอย่างเงี้ยเดี๋ยวป๊าป๊าไปสโลว์ให้ <laughs> อันนั้นก็
หนูกลัว มาเมสนุกมาก